ปลาร้านัว
แมนแล้ว
ไม่
นี่ไง
เสือไม่ทันไม่ทันเมื่อกี้ไม่ทัน
เป็นสูตรใส่แกง
เดี๋ยวจะกินใหม่อีกรอบหนึ่ง
เออ
เผ็ดนะ
เอาฝนตก FC วันนี้
เหมือนดารานะ เหมือนดารา
ฝนตก
อร่อย
เสือไม่เนี่ยมันเห็นขาตั้ง
เป็นตำถั่วที่แซ่บมาก
มันเห็นขา
เสือลืมถ่าย
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ฮะ
ถอยหน่อย
เสือลืมถ่าย เอาไหม เดี๋ยวบอกไปแล้ว เอาไหม
เอา
โอ้พายุก็
โอ
โอ้
มา
้
โอ้
โห
โห
อร่อยมากเลย
ทำไมกินอร่อยหอมไปถึงนู่นเลย
หอมจังเลย
คุณกินเจก็หอมนะ
นะ หอมมากเลยไม่ได้กินด้วยแต่หอม
อุ้ยหนาวแล้วขนลุกแล้วนี่ฝนตก
เอา
เฉลยนี่ไง
โอ้โห
โอ้
ทำ
โอ้
โอ้
โห
ลุงป้า
ปลาร้านัว
ปลาร้า
นัวจริงๆปั้นข้าวเหนียวจ้ำเบ๊ะจ้ำเบ๊ะ
นัวจริงๆใครตำก็อร่อย
น้ำลายเข้าข้าวทุกคนแล้วตอนนี้
โอ้ คำน้อยๆมาถึงใจพี่น้องเอ้ยต้องคำใหญ่ๆนี่จ้ำ
อร่อย โอ้ นี่ฮะ FC มาม่าเจฮะ
ตาต้นตาต้นตาต้น
โอ
เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะฮะไล่ไปทุกช่องเลยนะฮะ
้
นี่นะฮะ
สุดยอด
ลุงป้าปลาร้านั
โอ้ดูสี ดูสีสันของตำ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 
ว
ใครจำก็อร่อย
โอ้โห ไอ้ พูดดีนะเนี่ย
นี่นะฮะ
เห็นแบบนี้เราคิดถึงน้องวิวถ้าให้น้องวิวมากินนะคำใหญ่คำโต
ใครตำก็อร่อย
เอา
ตอนนี้ฝนตกหนักนะครับ
แม่ดาคำโตเลยคำโตไปแล้ว
ตอนนี้ฝนตกหนักนะฮะเราก็
เลื่อน
เลื่อน นะฮะการไลฟ์สดแพ็คน้ำปลาร้าออกไปก่อนนะครับผมนะเพราะฝนตกหนักมากตอนนี้นะครับ
เขาเรียกว่าไม่อำนวย
นะพรุ่งนี้ว่ากันนะครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่
แม่ดารีบเอาวัวเข้าคอกอาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะมาไลฟ์สด
นึกว่าอาบน้ำให้วัว
เข้าคอกแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
อันนี้อาบน้ำเรียบร้อย อาบน้ำแล้ว โอ้โหแต่ว่าเปียกหมดแล้วตอนนี้
นึกว่าอาบน้ำให้วัว
ครับ
ฝนตก
นายเอาเข้าคอกแล้ว
โอ้ยาลูซี่
อุ้ยยาหนูที่จะโตแล้ว
แต่มีคนเดียวนะขนาดมืดค่ำแล้วหมวกก็ยังใส่อยู่
อ้าว ไม่มีห้าว ไม่มีห้าวเหรอ
เข้าแล้วนะ
อ้าวนี่โชว์อะไรฮะโชว์อะไรฮะ
อันนี้น้ำพริก
อ้าวขวดปลาร้าขวดปลาร้ามาโชว์โชว์โชว์
มันตั้งไม่ได้หมดแล้วมันลม
มอง
โอ้โหลมแรงลมแรง อุ้ยพัดลมเปิดเองแล้วด้วย
โอ้โห
เราจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
พัดลมหมดเอง ร่ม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 
ติดฝนเราจะกลับบ้านได้ไหม
ไม่เป็นไรติดฝนก็นอนร้านปุ๊
เหรอ
จานน้ำแข็งใสไม่ต้องเปิดพัดลมเลย
โอ้
เปียก
เปียก
เดี๋ยว
ฝนแรงฝนแรงแล้ว
ฝนมันเนี่ยลมมันพัดอย่างเงี้ยนะฮะวูบวูบอย่างนี้เลย
หุย ดีใจมากเลยยาลูซี่กับดอกปอเทือง ได้น้ำแล้ว
โอ้มัน
ดอกคอสมอสด้วย
สงสัยพระอินทร์เห็นว่าย่าดูสิปลูกมาเดือนหนึ่งแล้ว
ไม่โต
เพิ่งจะแค่นี้
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำ
ไม่ตายแต่เลี้ยงไม่โต
ย่าเห็นไหมไปปุ๊อ่ะเขาก็ไม่โตนะเขาตัดให้นะ
อืม
แค่นี้บอก
อืมแสดงว่าปลูกยาก
หรอ
ดังนั้นทำไมเราไม่ปลูกหญ้าไอ้เนเปียล่ะ
ใหญ่เลย
เพราะเนเปียมันปลูกง่ายกว่านะแต่มันโตปุ๊บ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 เลยนะ
มันสูง
เหรอ
เรื่องในข้างหน้าก่อนอย่าเพียงข้อคุณ
อันไหน
อย่านี่ละ
เหรอ
ยังไม่โต
พวกเราก็ตุ้มโฮมก่อนนอนฮะ
มันไม่โตหรอก
วันนี้ป้าบอกว่า
มันไปที่ดิน
เลื่อนการแพ็คปลาร้าไปพรุ่งนี้นะคะเนื่องจากวันนี้อากาศไม่อำนวย
ครับ
ก็เคยให้พวกเรากินข้าวแล้วก็พักผ่อนส่วนป้าก็จะไลฟ์สด FC ติดตามไปดูไลฟ์สดป้าด้วยนะคะ FC นะจ้ะ
อ้าวหัวปลาทูอ่ะ
ดูตามกิน
หืม
อย่าหวังจะได้กินหัวปลาทู
ในหัวข้อคลิปแล้ว
ระวังด้วย
FC กินไปกินมา หัวปลาทูหาย
เหลือแต่เนื้อ หัวหาย
ปลาทูสามตัว
อร่อย
ก็จองผู้เดียว
เดี๋ยว
ย่าเอารักย่าเอาหัวปลาให้ย่า
คราวหน้าถ้าไปซื้อปลาเผาให้ลูกเขาจะบอกว่าหัวนี่ตัดออกมาเลยลูก
จับมาเลย
เอาแต่เอาตรงนี้ไป
เพราะเขาก็ไม่กินอยู่แล้วเหรอ
มันกินไม่กิน
มันแพ้ยากมันมีกระดูกด้วย
วัยรุ่นก็ไม่กินกินเด็ด
เขารู้ทั่วโลกแล้วแหละว่าย่าที่ชอบหัวปลา
ใช่ใช่ไม่แน่นะ FC จะกินของปลาไม่ได้
ย่าแล้วไข่เจียวไข่ตุ๋นนะข้าวคอกยัง
ไม่เห็นนะนั่นแหละ
หืม
อ๋อแต่ฝนตกเดินเข้าเองเลย
ถ้าฝนตกมันเข้าของกระท่อมมัน
อันนี้เมนูอะไรคะเป็นเมนูอะไร
ก้อยหอย
ก้อยหอย
แม่ มันจะเข้ากระท่อมทำกระท่อมมัน
เขามีบังกะโล
แต่ทีได้ยินไหมเสียงพัดลมเอ้ยเสียงลมฝนแบบหนักมาก
ฝนหนักมาก
เออนั่นมันมาตรงนี้มันมาตรงนี้
ไม่นั่งไม่ได้เลย
ไปบ้านนั่งไม่ได้
พวกเรายังปลอดภัยอยู่หน่อย ตรงนั้นไม่ได้
เรียกตั้ง
ไม่รู้มันไม่
หนาวเลย
อะไรออกมาก็นอนทั้งวัน
เป็นกระเมื่อยเนาะ
กินยาบิดซอง
ไม่เป็นไรก็เอาแรงไว้ขับ
ขับรถพรุ่งนี้บอก
เอาแรงไว้
ย่า กินมะเขือเทศเยอะๆมันทำให้ผิวขาวใสด้วย
ผิวดี
มันเผ็ดนี่แหละมันกินไม่ได้มันเผ็ดนี่แหละ
ไม่กินเฉพาะมะเขือเทศ
กินเนี่ยผิวใสอ่องต้องเลย
ผิวสวย เห็นไหมนี่
แก้มแดงตองบอก
เขากินตั้งแต่เด็กเลย
ใสใส ผิวใส
พอกินตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยนะมะเขือเทศ
ผิวใสครับตอนนี้
ผิวออร่าเลยเนาะ
มาเทียบกันผิวใสผิวใส
ออร่าแล้ว
วันนั้นเล่าอย่างนี้แหละให้แอดมินน้อยอ่ะ
มองหน้า
ผิวใสผิวใส
โอ้ย
มองหน้าแล้วก็ยิ้ม
ดูผิวย่าที่กับผิวแอนนี่โอ้โหไอ้นี่เนียนเลยเนียนเลยโอ้แห้งเหี่ยว
เออผิวใสเอาผิวใส ผิวใส กินมะเขือเทศ
อันนี้มีน้ำมีนวลฮะ อันนั้นแห้งทาครีมบ้างเปล่า
ธรรมดาตามวัย
เออ
ตาแค่หน้าก็พอแล้ว
โอ้โห ดูนะ นี่ถ้าเรามีอายุไปเราก็คงจะอย่างนี้
อะไร
FC
เออก็ต้องอย่างนี้
ไม่ดา
ตอนนี้มัน
แหละตาม
ก็บอกว่า
ยังเต่งตึง
วัย
รอโลชั่นทีพี
มันยังเต่งตึงฮะ
เออใช่มันตามวัย
เออ นี่
ยาที่
สั้นที
สาวๆผมแบบนี้เหมือนแอนเลยนะ
ฮะ
สาวๆผมไม่เหมือนแอนเลยนะ
แม่ไม่สาวแม่โตมาแล้วแม่ก็ไม่ได้สาวเลย
ไม่ได้สาว
แม่ก็เป็นนางเลย
เอาเป็นนางเลยใช่ไหมโอ้
มา เขาเอาหัวแต่น้อยเนาะ
12 บาท
เอาพูดไป
ว้า
15 ปี
พูดมาครับ
น้อยเกิน
15 ปี
ลมแรง
เปียกหมดแล้วนี่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่แล้วก่อนนอนเนี่ยเสือ
อืม
อ่ะก็ถือว่า ได้น้ำรดต้นไม้
อืม
เพราะว่าแล้งหลายวันแล้ว
คอ
แมน
ต้องขอบคุณฟ้าเบื้องบนขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้นะมีน้ำลงมาให้เราได้ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ
สมอส ดูซี่
นะจ้ะก็
แมนแล้ว
ตอนแรกมันเปรี้ยว
ต้องขอบคุณมากๆเลย
ก็เลยไปเติมน้ำตาลครึ่งช้อน
อ้าวยาชีบอกว่าคอย
เจอตอนนี้พอดี
อยากออก
อิ่มแล้วคอยจะออกแล้ว
เนี่ยลงตัว
ตอนแรกเปรี้ยวมาก
เดี๋ยวไปดูสิ
ฮอดแล้วบ่
เฮ้ย ฝาต้มมัน
ดูให้ทุกห้องเลย
เป็นสูตรอะไร
เดี๋ยวยัง
หน่อที่สุด
เขากิน
เลย
ใครถึงแปดแล้ว
อะไรนี่
นี
ก็ลบก่อนเลยไม่ต้อ่
อ้าวหนึ่ง
งจบพร้อมกัน
แล้วอันนี้บอกมันนงสวัสดีค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง
บอกอันนี้เราบอกมันนง
ยัง
ว่าแกงเสื้อแกงได้การ
มันก็
อ่ะ
เลย
นะ
แกงแกงจานเราได้การ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ FC ขอบคุณค่ะ